นิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะ ทั้งหมด4คันนะคะ นู้ไม่เจอเจ้าของงานได้ไงเนาะนี่เจ้าของคลิปอยู่นี่นะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวจะพาขึ้นรถแล้วนะคะก๊อกก๊อกก๊อกนอตตี้มาคุณครูอีกรอบนึงซีเซลฟี่กันนิดนึงจุ๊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 นะคะถ้าไหน ตกรถนี่นะคะ ข้าวของเราอาหารเช้าคือ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวทุกคนอร่อยมากค่ะมีหมูหยองคุณครูอ้อก็จะเอา นานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะ ทั้งหมด4คันนะคะ นู้อนุบาลนะคะ ปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะ นี่ผอ.มาแล้วนะคะ ทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารนะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กน่ารักมากเลยอยู่ชั้นบนเลยนะคะ ชั้นบนเลยนะคะ น้องอนุบาลนะคะ ปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะ นี่ผอ.มาแล้วนะคะ ทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะ ทั้งหมด4คันนะคะ นู้กล้องกันไม่ได้นะพวกเธอเนี่ยนะคะเซลฟี่กันใหญ่เลยนี่นะคะ ดูนั้นความเรียบร้อยอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคันเนาะนะคะ ไม่เจอไม่ไหวมากทุกคน เราต้องดูเด็กๆคนไหนยังไม่มาคนไหนตกรถคนไหนช้าต้องคอยเก็บนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่ม แจกข้าวนะคะ มีแจกข้าวแจกน้ำตามรถน่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะ ห้องคุณลุงเองเนาะนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยของน้องๆนะคะ กล้องกันไม่ได้นะพวกเธอเนี่ยนะคะเซลฟี่กันใหญ่เลยนี่นะคะ ดูนั้นคนไหน ตกรถนี่นะคะ ข้าวของเราอาหารเช้าคือ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวทุกคนอร่อยมากค่ะมีหมูหยองคุณครูอ้อก็จะเอาหน้านะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กนู่นเห็นไหมยิงยาวไปเลยนี่คันแรกเราอยู่คันแรกนะคะ ทุกคน เอานี่หวัดดีทักทายลูกสาวก่อนน็อตตี้คนสวยของคุณลุงเองนู่นข้างในหนุนๆแหมเจอไหน ตกรถนี่นะคะ ข้าวของเราอาหารเช้าคือ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวทุกคนอร่อยมากค่ะมีหมูหยองคุณครูอ้อก็จะเอาหนักกล้องกันไม่ได้นะพวกเธอเนี่ยนะคะเซลฟี่กันใหญ่เลยนี่นะคะ ดูนั้นกล้องกันไม่ได้นะพวกเธอเนี่ยนะคะเซลฟี่กันใหญ่เลยนี่นะคะ ดูนั้น เช้านี้นะคะคุณลุงก็จะพามาดูนะคะพานักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ เอาเด็กขึ้นรถ รถบัสเรามีทั้งหมด4คันรถนะคะ วันนี้ไปทั้งหมด ทั้งโรงเรียนเลยค่ะ ตั้งแต่น้องอนุบาลนะคะ ยันพี่ไปถึงพี่ม.3 เนาะนี่มาดูบรรยากาศนะคะ ทุกคนนี่น้องอนุบาลขึ้นรถแล้วคันแรกนะคะ เช้านี้นะคะคุณลุงก็จะพามาดูนะคะพานักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเอาเด็กขึ้นรถ รถบัสเรามีทั้งหมด4คันคนไหน ตกรถนี่นะคะข้าวของเราอาหารเช้าคือ ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวทุกคนอร่อยมากค่ะมีหมูหยองคุณครูอ้อก็จะเอานักความเรียบร้อยอยู่ข้างล่างนะคะทุกคันเนาะนะคะ ไม่เจออนุบาลนะคะปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ผอ.มาแล้วนะคะทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหาร น่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะห้องคุณลุงเองเนาะนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยของน้องๆนะคะ อนุบาลนะคะปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ผอ.มาแล้วนะคะทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารไปให้คันอื่นด้วยนู่นค่ะแต่ละคันนับจำนวนเด็กแล้วก็ คันไหนยังไม่ได้เราก็จะเกลี่ยไปนะคะนี่คุณลุงเองค่ะมาเจอคุณลุงก่อนจะจบทริปนะคะ ก็เช็คนะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กนะคะเด็กๆก็จะเริ่มทยอยกันขึ้นรถแล้วนะคะในแต่ละชั้นปีนะคะก็จะ ขึ้นคันละ2ชั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆวุ่นวายมากทุกคน เราต้องดูเด็กๆคนไหนยังไม่มาคนไหนตกรถคนไหนช้าต้องคอยเก็บนะคะตอนนี้กำลังเริ่ม แจกข้าวนะคะมีแจกข้าวแจกน้ำตามรถนะคะวันนี้ไปทั้งหมด ทั้งโรงเรียนเลยค่ะตั้งแต่น้องอนุบาลนะคะยันพี่ไปถึงพี่ม.3 เนาะนี่มาดูบรรยากาศนะคะทุกคนนี่น้องอนุบาลขึ้นรถแล้วคันแรกนะคะนานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะทั้งหมด4คันนะคะ นู่นไปให้คันอื่นด้วยนู่นค่ะแต่ละคันนับจำนวนเด็กแล้วก็ คันไหนยังไม่ได้เราก็จะเกลี่ยไปนะคะนี่คุณลุงเองค่ะมาเจอคุณลุงก่อนจะจบทริปนะคะ ก็เช็คนู่นเห็นไหมยิงยาวไปเลยนี่คันแรกเราอยู่คันแรกนะคะทุกคน เอานี่หวัดดีทักทายลูกสาวก่อนน็อตตี้คนสวยของคุณลุงเองนู่นข้างในหนุนๆแหมเจอน่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะห้องคุณลุงเองเนาะนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยของน้องๆนะคะ ทุกคันเราจะเอาให้เด็กกินข้าวก่อนนะคะ นู่นปันปานนี่น้องอนุบาลโบกมือทักทายคุณครูแล้วนะคะน่าไหวมาทุกคน เราต้องดูเด็กๆคนไหนยังไม่มาคนไหนตกรถคนไหนช้าต้องคอยเก็บนะคะตอนนี้กำลังเริ่ม แจกข้าวนะคะมีแจกข้าวแจกน้ำตามรถไปให้คันอื่นด้วยนู่นค่ะแต่ละคันนับจำนวนเด็กแล้วก็ คันไหนยังไม่ได้เราก็จะเกลี่ยไปนะคะนี่คุณลุงเองค่ะมาเจอคุณลุงก่อนจะจบทริปนะคะ ก็เช็คนะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กรถนะคะวันนี้ไปทั้งหมด ทั้งโรงเรียนเลยค่ะตั้งแต่น้องอนุบาลนะคะยันพี่ไปถึงพี่ม.3 เนาะนี่มาดูบรรยากาศนะคะทุกคนนี่น้องอนุบาลขึ้นรถแล้วคันแรกนะคะวุ่นวายมากทุกคน เราต้องดูเด็กๆคนไหนยังไม่มาคนไหนตกรถคนไหนช้าต้องคอยเก็บนะคะตอนนี้กำลังเริ่ม แจกข้าวนะคะมีแจกข้าวแจกน้ำตามรถทุกคันแล้วจะเอาให้เด็กกินข้าวก่อนนะคะ นู่นปันปานนี่น้องอนุบาลโบกมือทักทายคุณครูแล้วนะคะเด็กๆก็จะเริ่มทยอยกันขึ้นรถแล้วนะคะในแต่ละชั้นปีนะคะก็จะ ขึ้นคันละ2ชั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆวุ้นอนุบาลนะคะปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ผอ.มาแล้วนะคะทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารน่ารักมากเลยอยู่ชั้นบนเลยนะคะ ชั้นบนเลยนะคะ น้องอนุบาลนะคะปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ผอ.มาแล้วนะคะทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารน่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะห้องคุณลุงเองเนาะนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยของน้องๆนะคะ รถนะคะวันนี้ไปทั้งหมด ทั้งโรงเรียนเลยค่ะตั้งแต่น้องอนุบาลนะคะยันพี่ไปถึงพี่ม.3 เนาะนี่มาดูบรรยากาศนะคะทุกคนนี่น้องอนุบาลขึ้นรถแล้วคันแรกนะคะน่ารักมากเลยอยู่ชั้นบนเลยนะคะ ชั้นบนเลยนะคะ น้องนะคะเด็กๆก็จะเริ่มทยอยกันขึ้นรถแล้วนะคะในแต่ละชั้นปีนะคะก็จะ ขึ้นคันละ2ชั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆวุ้นอนุบาลนะคะปันปันน่ารักนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ผอ.มาแล้วนะคะทุกคนตึกเอกสวัสดีค่ะผอ.ทักทายผอ.กันเลยนะคะผอ.ก็จะเป็นคนนำอาหารไปให้คันอื่นด้วยนู่นค่ะแต่ละคันนับจำนวนเด็กแล้วก็ คันไหนยังไม่ได้เราก็จะเกลี่ยไปนะคะนี่คุณลุงเองค่ะมาเจอคุณลุงก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็เช็คไหนน่ารักดีนอตตี้ช่วยบอกหน่อยทำท่านอตตี้ทำตามนอตตี้นะคะน่ารักค่ะทุกคนนี่นี่นี่บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายนะคะกล้องกันไม่ได้นะพวกเธอเนี่ยนะคะเซลฟี่กันใหญ่เลยนี่นะคะดูนั้นทุกคันแล้วจะเอาให้เด็กกินข้าวก่อนนะคะ นู่นปันปานนี่น้องอนุบาลโบกมือทักทายคุณครูแล้วนะคะนะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กน่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะห้องคุณลุงเองเนาะนะคะ ก็จะดูความเรียบร้อยของน้องๆนะคะ เช้านี้นะคะคุณลุงก็จะพามาดูนะคะพานักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเอาเด็กขึ้นรถ บัสเรามีทั้งหมด4คัน เช้านี้นะคะคุณลุงก็จะพามาดูนะคะพานักเรียนไปทัศนศึกษาค่ะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเอาเด็กขึ้นรถบัสเรามีทั้งหมด4คันนานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะทั้งหมด4คันนะคะ นู่นนะนำข้าวกล่องมาให้เด็กๆนะคะ ได้ทานกันเนาะเช้านี้นะคะ วุ่นวายกันนิดนึงนะคะกว่าจะขึ้นรถหมดต้องคอยดูเด็กนานนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเราใช้รถสองชั้นนะคะปรับอากาศ2ชั้นนะคะทั้งหมด4คันนะคะ นู่นไปให้คันอื่นด้วยนู่นค่ะแต่ละคันนับจำนวนเด็กแล้วก็ คันไหนยังไม่ได้เราก็จะเกลี่ยเลยนะคะนี่คุณลุงเองค่ะมาเจอคุณลุงก่อนจะจบคลิปนะคะ ก็เช็คน่ารักไหมคะทุกคนนะคะคันแรกก็จะเป็นน้องอนุบาลกับพี่ๆม.2 นะคะห้อง